ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Roblox แฮ่ เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าทิปยังไงแบบว่า เดินปกติแล้วมันชอบไหลลงแล้วก็เลยกระโดดเย้ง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 จากตอนแรกสูง150ตอนนี้กลายเป็นสูง195กระโดดจนเข่าแบบว่า คอลลาเจนแบบไม่มีเลยนะกระโดดเสร็จปุ๊บนี่คอลลาเจนเด้งมาประมาณ10เท่า อันนี้ก็พูดเย้ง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  ไปจนถึง ด้านบนแล้วมันก็จะมีแบบ option ให้เลือกนะเปลี่ยนทรงเปลี่ยนเสื้อใส่หมวกเพิ่มเสริม ความแบบว่าภูมิคุ้มกันนะ เวลาหน้ากระแทกพื้นไปที ก็จะช่วย save หัวอะไรอย่างงี้ได้ลองใส่สีชมพูบ้างดิ เสียตังค์หรือเปล่าวะไม่หรอกมั้ง เข้าธีมหน่อยเพราะว่าทำสีผมมาแพงเอ้า มันเปลี่ยนหมวกเป็นสีชมพูไม่ได้หรอ โอ้ยเสียใจอ่ะ สีขาวเหรอ ก็ใส่หมวกสีขาวก็ได้ เนี่ยเราก็สไลด์เดินขึ้นบันไดไปด้านหน้านี้มันจะ ค่อนข้างที่จะยากนิดนึงนะ โอ้ มี option อะไรที่มันเราแบบฟรีๆเราก็จัดไปอย่าให้เสียนะ ร้านค้ามีกงมีกล้วยไปแกล้งเพื่อนนะ ให้มันลื่นไหล ไหลไปให้หมด ไม่รูปไม่ขึ้นน่ะ จะรู้ไหมเนี่ยว่าเราซื้ออะไร มีระเบิดด้วยเหรอ เอ๊ะเราเห็นคนเสื้อแดงเขาเดินเราเอา หน้ากิ้งแหกออกมา เทคนิคมองว่าถ้าเกิดแบบจะปีนไปจนถึงเส้นชัยเลยอะ เดินขึ้นบันไดไปแบบกระดุกกระเดี่ยวแบบว่าออกกำลังกือก็กระโดดไปนะกระโดดไปเรื่อยๆ
กระโดดกันต่อไป กระโดดไปจนถึง เส้นชัยเลย
ทำไมเราต้องกระซิบวะกระซิบทำไมกระซิบทำไม เอ๊ะอันนี้คืออะไรอ่ะ ช่วยอะไรวะ อ๋อเจอเหยื่อละ ชนเลยปะ ปล่อยระเบิดไปหนึ่ง ทำอะไรได้เนี่ย เอาเขาไหลลงไปเองว่ะ บันไดก้าวขั้นที่1 2 3 4 5 6 7 8โอ้โอ้ โอ้ อยู่ดีๆก็ไหลนึกว่าจับปลาไหล โอ้โห โอ้โหหัวเหอะกระแทกกึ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 ก คอหักแล้วมั้งเนี่ย เตรียมตัวใส่เฝือกแล้ว กึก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  เอ้ยมันขึ้นยากเกินนะ ด่านเนี้ย มีอยู่3ด่านเนี่ย ต้ม <laughs> เปลวอะไรอ่ะ โอ้กระโดดกระเดี่ยวยายไม่ค่อยจะดี ไปแล้วพนม เราต้องถึงชัยชนะ พนมไปแล้ว โอ้เดินยังไม่ถึงไหนเลยโอ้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  หน้านี่ไถจนหน้าปูดแล้วค่ะ แขนเขินนี่ลูกมะนาวมะกรูด ขึ้นตะปุ่มตะป่ำ ไอ้รอบนี้มันต้องได้ดิ อ๋อกระโดดไปเลย ถ้าเดินเฉยๆคิดว่ามันไม่น่าจะถึงนะไอ้ก็กระโดดไป กระโดดไป สู้เขาลูก หนูสวยอยู่แล้วลูก โอ้ เย้ เย้ ต้องทำเสียงตื่นเต้นหน่อย เปลี่ยนสีหมวกได้ป่าวะ อยากได้หมวกสีชมพูอ่ะ มันล็อกมาเลยเหรอ เปลี่ยนสีเสื้อผ้าได้ปะ มีอยู่สีอยู่แค่เนี้ย ส้ม แดง ชมพู ขาว น้ำเงิน เขียว แดง 3,500 คิตตันนี่ต้องปีนบันไดอีกกี่รอบคะเนี่ย ตอนนี้ก็เปลี่ยนเสื้อเป็นสี เหลืองนะ โอ้ด่านนี้มันก็เล่นๆแล้วก็ยิ่งเล่นยิ่งเครียดเอ้ย